นี่เนี่ย
โซ่ให้หมูจับบังกัน
ท่านไปตอนมาร้านสักหน่อยนะ
มามีนะตอน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
บอกว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้คอยได้ตำถั่วพี่น้องตำถั่วฝักยาวนะครับของ ถั่วประเทศโอมานนี่แหละน่าจะมานำจากอินเดียเนาะแล้วก็คอยได้ ปลา ลิ้นหมานะครับตามความเรียกร้องของ FC หมูอ้วนบอกว่าหมูอ้วน ทอดปลาลิ้นหมากินให้ดูหน่อยโอ้ยมากหลายว่าสันว่า <laughs> ก็เลยทำตาม
ตัวน้อย
อันความเรียกร้องของ FC อันนี้ได้ข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวสวยหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวหมูอ้วนจะกินข้าวเหนียวด้วยหนึ่งข้าวเหนียว
เขาก็
หนึ่งกับอันตะแกรงเพราะว่าที่นึ่งข้าวเหนียวไม่มี เราต้องพลิกแพลงใช้ตะแกรงเอามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน เนี่ย ข้าวยังร้อนๆอยู่เลยเด้อเหนียวเหนียว เหนียวร้อนๆอยู่เลย <coughs> พอละ
อ่ะ
<laughs> ปิดไว้กันร่มสีขาว
จ้าแซ่บๆน้ำกันข้าวเหนียว
<coughs> กินสองคนนะพี่น้องกินสองคนเพราะว่าเขาเห็นคลิปแล้วเขาต้องกินสองคนคือเขา น้องเขาเพิ่งตื่นอาบน้ำ ทุกคนตื่นแต่เช้าแล้ว
มันแซ่บแท้ มันข้าวเหนียวยิ่งแซ่บนะ
ตำถั่วก็ข้าวเหนียว แซ่บจังสิเลย
มาเลย อืม
ได้ปะ
อืม อืม
ตานี่แซ่บ <coughs> ขอโทษขอไป
เนื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนื้อจะมีก้างเฉพาะตรงกลางฮะ
อืม
แต่ข้างๆมันกินได้หมดเลย ปลาลิ้นหมางามๆ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวจ้ะ
ใช่
อร่อย <coughs> นัวแล้วใส่น้ำปลา ชอบ
นี่เนี่ย
จบเนี่ยอยู่ ช่วยให้หมูจับบังกัน หลาย <coughs> ซื้อมากิโลหนึ่งจ้ะ
อืม
ซื้อมากิโลหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าน้องกินเป็นบ้าง <laughs> หลายลิ้นมา เราจะบังคับให้ชิมอยู่ เพราะมันอร่อย คุณเดี๋ยวจะติดใจวะ
ถ้ามีตอนปลาร้าสักหน่อยนะ
มันมีนะตอน จับมาจับ ตัวเนี่ยอันสียาวกับบ่ยาวเลยแต่สั้นก็ไม่สั้น มาอย่างนี้ คือว่ายาวบ่อัน
ก็ยาวอยู่
ยาวอยู่แล้ว แต่ว่าเงียบเงียบ ช่วงนี้เงียบเพราะว่า ใกล้จะถึงวันชาติแล้วปะหรือว่าถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว วันชาติของประเทศโอมาน แต่เลยช่วงเงียบ เพราะว่าเขาไปเที่ยวกันตัวเหมือนกันนะ เก็บเงินไปเที่ยวกัน
แล้ว เดี๋ยวก็นั่นแหละปลายเดือนอ่ะคึกคักเหมือนเดิม เงินเดือนออก
เห็นพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าเงียบในตัวเมือง เก็บเงินเที่ยวกันไปเนาะ แบบ
เดี๋ยวเขาเที่ยวเมื่อยเดี๋ยวเขาก็มานวด
คาดบ้านเนาะ เมื่อวานบอส ไม่เทสมือหน่อยละ บอสมาเทสเองกับมือเมื่อวาน บอสบอกว่าตั้งแต่ ไม่ได้กูดจ้ะ number one จ้ะ <laughs> ไม่ได้กูด number one แต่ละคนกระโดดบ่คือกันนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ train ท่าให้แล้วตอนแรกนะ train ให้เป็น step เดียวกัน โอเคครับมีความสุขละ happy ละ เหลืออัน test เท้านะวันเนี้ย บอสจะมา test เท้า <coughs> จ้ะ ที่เห็นหมดทั้งหมดนี้คือไม่ได้กิน หมดในครั้งเดียวเลยเหรอ เก็บเอาไปกินทอด ทางบ้านทอดมือแรกหมดเนาะปลา
ถึงพรุ่งนี้เผื่อ
เผลอๆพรุ่งนี้ หัวมันก็กินได้ไหมคะ ได้ไหม
ได้ถ้ามันกรอบๆ กินได้หมดทุกอย่าง
จอดนี่
นี่ก็กินได้เนี่ย
นะ จ้าง ไปให้หนัก
เป็นผู้ใหญ่ชอบมันเป็นดิ
จ้าง แต่เสือสีชมพูงามมากเลย
คนงามเนาะ
เอ้า เริ่มเบิ่งคิ้ว
มาก
คิ้วคือมันมีมือ เนี่ย ที่เมื่อวานผู้ขับไอ้ FC บอกว่าคิ้วสวยมาก
ครีมยังไม่แห้งเลยไม่เกลียด
คุณปีนลองทางหลายคน ถือว่าน่ารักจังเลย
ช่วงนี้หมูก็เลยเขียนคิ้วทุกวันเลยอะ
ข้าวเหนียวอร่อย ข้าวเหนียวอยู่นิ่มๆ
ดูเห็นเนื้อน่ะ มันเน้นๆหน่อยอ่ะ
น่ากินด้วยอ่ะ มันตัวใหญ่นะ
ร้อน
<coughs> พี่น้องตัวใหญ่ เนื้อหลายหลาย แซ่บ ก็เขาเอิ้นปลายังบ่จะว่าอันตัวข่อยเอิ้นปลาลิ้นหมา ปลา
ปลาลิ้นหมา
เหรอ ไม่รู้แต่ละภาคเรียกเหมือนกันหรือเปล่าเนอะ ข้าวเหนียวเธอไหม
ยังเหลือก่อนนะ ไม่ได้ขี้โมกตักเยอะเลย ขี้โมกเกินตักเยอะ
เห็นน้องบอกจะทอดไอ้ผัดอะไร ผัดไข่ไอ้ผัดกะหล่ำใส่กุ้งมั้ง กินกับข้าวเหนียวอะไรมา <laughs> มันเข้ากันไหม แต่จะพูดมากอะนะ แต่ถ้าเป็นคนเหนือนะ <coughs> คนภาคเหนือ เขาจะกินกับข้าวอะไรก็ได้ ที่กินกับข้าวเหนียวได้หมดเลยข้าวเหนียวกินแก้มหมด เป็นผัดเป็นทอดเป็นแกง เขากินข้าวเหนียวอย่างเดียว บางคนมา แต่ส่วนมากแล้วไม่เคยเห็น เนาะ ประเด็นที่พ่อลากมือเจ้าไปแล้วบ่ กินเพิ่น
ลาบวะ
<coughs> กินเพิ่นหลาย <laughs> เดี๋ยวสิกินล้างไม้ต่ออีกที่มาครับพี่น้อง มันอีกกสิมาอัน จำนี่ล่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องมาเฮ็ดกับข้าวกินกันเดี๋ยวข่อยกลับมาขอเวลาน้องมาเฮ็ดคลิปหน่อยหนึง <laughs> เฮ็ดคลิปประมาณสักไม่ถึง10 นาทีมั้งเอามื้อนี้อัน กล่าวขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อมีเวลาสิไปตอบคอมเมนต์หมู่เจ้านั่นล่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการกำลังใจพี่น้องเอาที่ยิ้มยังกินรวดล่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะครับมีไปแล้วครับพี่น้องกองเทปนาสวัสดีครับ
ติดตามน้องแล้วก็อย่าทิ้งหมูด้วยจ้า
บ่แม่นว่า ติดตามเด็กน้อยแล้วอัน ถิ่มโมข่อยเด้โมเจ้าเห็นเขาหน้าตาดีแน่ <laughs> ก็จะมีอันคนหนึ่งนะไปคอมเมนต์ห้องน้องบอกว่าจะ เลิกติดตามผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วไปติดตามช่องน้องทีเจดีกว่า เป็นเพิ่นคอมเมนต์ว่าก็แล้วแต่เจ้าแล้วสนะ <laughs> เอามื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า